สวัสดีค่ะ ดิฉันนาริรัตน์บุญชัย เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านซากดึกดำบรรพ์พืช โดยเฉพาะด้านอย่างยิ่งไม้เกเป็นหินนะคะสำหรับปีนี้เราได้รับทุนจากสมาคม National Geographic ให้มาช่วยแนะนำแอปพลิเคชัน iNaturalist ให้กับผู้ใช้ใหม่ในประเทศไทยนะคะ โดยเราได้เสนอ 4 โครงการด้วยกันให้แก่ จังหวัดนครราชสีมาและที่จังหวัดตาก ได้แก่ที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชซึ่งเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลนะคะ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งศูนย์พันธุกรรมพืชคลองไผ่นะคะ ในจังหวัดนครราชสีมา และอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย ไม้แกเป็นหินเตรียมการของจังหวัดตาก ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เราก็มีนักวิจัยไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤกษศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านงู นักนิเวศวิทยา ด้านการอนุรักษ์ และผู้เชี่ยวชาญด้านแมลงผีเสื้อเข้ามาร่วมโครงการกับเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่เราได้ดำเนินการมาในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาได้เลยค่ะ
เราอยู่ใน สถานศูนย์วิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชนะครับผมซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญที่รับการ ประกาศจากยูเนสโกให้เป็น เขตสงวนชีวปริมณฑลเนื่องจากว่าป่าเนี่ยมีความสมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิต หรือความหลากหลายทางสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยค่อนข้างสูง ซึ่งมันเหมาะสมมากเลยครับในการที่จะใช้ประยุกต์ใช้โปรแกรม iNaturalist เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยสามารถทำให้นักท่องเที่ยวที่อยากรู้หรือว่าอยากจะแชร์โดยที่เราจะได้ความรู้หรือว่าข้อมูลที่ถูกต้องจากนักวิทยาศาสตร์ หรือว่านักชีววิทยาจากทั่วทุกมุมโลก
Let's say like this, the application is called iNaturalist to help you identify the living organism or even dead animal species. You cannot take the picture of the pet, the animal that you raise, or you cannot take the cultivation plant. It has to be anything in the nature. And the good thing is it's very small. When you take pictures, you can try to put your hand or anything that can be the scale.
สำหรับความประทับใจนะครับ หลังจากใช้แอปพลิเคชัน iNaturalist นะครับ ครั้งแรกเลยก็ รู้สึกว่ามีความหลากหลายนะครับ ช่วยในการ identify พืชหรือสิ่งมีชีวิตหรือทรัพยากรอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์แมลงครับหลังจากเดินสำรวจนะครับ ก็พบจักจั่นงวงช้างนะครับ ซึ่งเกาะอยู่ ในต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ย พบเยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นความแปลกใหม่สำหรับผมนะครับ ซึ่งความสำคัญของแอปนี้ก็นี่แหละครับจะช่วยให้เราทราบว่าการกระจายพันธุ์ของแต่ละชนิดเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ
ในส่วนของโครงการที่อุทยานแห่งชาติดอยซอยมาลัยไม้กลายเป็นหินสังเกตการณ์นะคะ จังหวัดตากในส่วนของ การได้มาร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของพันไม้ที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะถิ่นคือจัดว่าเป็นพืชที่หายากนะคะ อย่างเช่นในกลุ่มของ ในสกุลซิลูพีเจียเมื่อวานนี้ จะมีในกลุ่มของซิเลสเจเนล่าที่มีอยู่ 2 ตัวจะมีลักษณะออกสีเหลืองฟ้าอีกตัวหนึ่งก็จะมีลักษณะสีเขียวไปเลย ตัวที่อยู่ในวงเจเนอเรซี่นะคะ ในวงนี้ก็จะค่อนข้างเจอได้ค่อนข้างยาก อีกอย่างหนึ่งพื้นที่อนุรักษ์หลายพื้นที่เนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องไม้รุกราน ทีนี้ไม้รุกรานถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นแล้วมีการให้ข้อมูลมันจะเกิดกับประโยชน์กับพื้นที่อนุรักษ์ว่าเราควรที่จะควบคุมเพื่อให้มันลดผลกระทบกับพืชที่มันเป็นพืชเฉพาะถิ่นของเรา
ครับก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับ การขยายการซูมว่าถ่ายแบบไหน ถ่ายด้านหน้าถ่ายตัวอย่าง ใต้ใบหรือครับก็จะได้นำความรู้เหล่านี้นำไปสอนกับลูกทีม
คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะถ่ายแค่ให้เห็น มุมที่เป็นแบบแนวทางด้านศิลปะหน้าชัดแต่ข้างหลังมันเบลอเนี่ยรายละเอียดมันก็จะไม่ชัดเนี่ยมันก็จะทำให้ผิดพลาดได้
เราจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องพันไม้ครับ แล้วก็รู้เกี่ยวกับพิกัดว่าแต่ละจุด พันไม้จะอยู่จุดไหนตำแหน่งไหนนะครับ เพราะว่าอย่างเราทุกครั้งเราเดินเราก็ไม่ได้เคยสังเกต จะไม่ได้รู้เลยว่ามีชนิดไหนบ้าง แล้วเอามาเทียบเคียงดูว่าที่เราไม่เคยรู้จักเลยครับ เราอาจจะได้เรียนรู้เพิ่มเติม